ดีค่ะ วันนี้เรามาขูดหวยกันนะคะ ขูดลอตเตอรี่กัน หวยขูดของอเมริกา วันนี้เราซื้อมาสี่ใบนะคะ ใบละหนึ่งเหรียญ กฎกติกาก็คือ คือ อันนี้มันเหมือนกันแหละ แต่ว่ามันคนละสีเท่านั้นเองนะคะ กติกาเดียวกัน เนี่ย ก็คืออันนี้เป็น number ถ้าหากว่าทั้งหมดเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ในเก้าช่องเนี้ย number เหมือนตัวเนี้ย เราก็จะ win money ก็คือจะได้เงินตามที่เขาบอกมาด้านล่างนะคะ เหมือนตัวอย่างตัวเนี้ยเห็นไหมคะ เนี่ย เป็น number ตัวเนี้ย ถ้าเหมือนกับตัวเนี้ย เราก็จะได้จำนวนเงินข้างล่างนี้นะ โอเค เขาบอกว่า win up to nine time เห็นไหม มีเก้าครั้ง เก้าช่อง แล้วก็ รางวัลใหญ่ของเขา ห้าพัน ดอลลาร์ แล้วก็ถ้าเราได้หมายเลขเก้าเนี่ย เอ่อ win prize show nine ฮะ win all nine prize เหรอ ถ้ามีหมายเลขเก้าคือหมายถึงวินหมดเลยเหรอ เก้าช่องเหรอ ฮึ จริงดิ ใช่ไหมเนี่ย ยังไงก็มาลุ้นกันค่ะ เดี๋ยวนะ ใช่ไหม มีทั้งหมดสี่ใบนะ อ่า เรามาทำ เรามาดูกันทีละใบ ใบที่หนึ่งนะคะ เอาละ ใบที่หนึ่ง ใบที่หนึ่ง เป็น เราจะขูดช่องนี้ก่อนนะคะ ช่องแจ็คพอตก่อน ช่อง หมายเลขอะไร สิบสี่นะคะ นี่ fourteen สิบสี่ อ่า หมายเลขต่อ ช่องนี้อะไรเอ่ย สิบสี่ สิบสี่ไหม เฮ้ย หนึ่งมา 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 สี่ สี่ไหม แหลมแหลม ไว้สองมา โอ้ อันนี้เงินเท่าไหร่อ่ะ สิบดอลลาร์ โอ้ย ไม่ใช่อ่ะ อ่ะดูนี่ อันนี้ หนึ่งมาไหม สิบสี่ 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 โอ้ย แปดมา เนี่ย ไอตัวที่ไม่วินเห็นไหม ใส่ยอดเงินมาซะเยอะแยะเลย เป็นเลขเก้าก็ได้นะ เก้า เก้า สิบสี่ โอ้ย มาสอง เก้า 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 สิบแปด สิบแปดได้เท่าไหร่ ยี่สิบห้า อันนี้ เก้า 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 โอ้ย ห้า หายไปสี่ ขูดจำเงิน จำนวนเงินดูไปงั้นแหละค่ะ ให้มันช้ำใจเล่น <laughs> อ่านะ นี่ เก้า สิบสี่ สิบเอ็ดอ่ะ เฮ้ย โถ่เอ้ย ดูสิ ให้มาตั้งห้าร้อย ให้มาทำไมเนี่ยเยอะแยะเนี่ย สิบสี่ไหม สามมา สามได้ไหร่ ให้มาตั้งพันนึง ป้าด ให้มาทำไมเยอะแยะเนี่ย สิบสี่ หก อุ้ย หก เก้ากับหัว เก้ากับหัวได้สองร้อย ไม่มีนะคะ ไม่ได้นะ เก้ากับหัว <laughs> ได้หกไม่ได้นะ เจ็ด เจ็ดก็ไม่ได้ ขาดสองตัว โอ้โห ให้มาตั้งห้าพัน บ้าบอ ห้าพัน สรุปใบนี้นะคะ ไม่ได้นะ เห็นไหม ใบนี้ไม่ได้นะ ไม่มีเลยหมายเลขสิบสี่หรือหมายเลขเก้า ทิ้งไป แล้วก็มาดูใบต่อไปนะคะ เอ่อ อ่า เราเอาสีขาว สีขาวกติกาเดียวกัน อ่า ขูด ขูดดูเลย เลขอะไร เลขอะไร สิบเอ็ด อุ้ย อุ้ย ใบที่แล้วมีสิบเอ็ดอ่ะ ดูดิ ตั้งห้าร้อย เอามาใช้แทนได้ป่ะ ใส่รวมกับใบนี้ได้ไหมเนี่ย <laughs> สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลขเก้าก็ได้นะคะ เลขเก้า อุ้ย สองอ่ะ ดูดิ ให้มาตั้งพันหนึ่ง สิบเอ็ดไหมอ่ะ สี่ ดูดิ ให้มาตั้งห้าร้อย มาทำไมเยอะแยะเนี่ย สิบเอ็ด เฮ้ย หนึ่งมา เฮ้ย สองอ่ะ โอ้ ยี่สิบ หนึ่ง เฮ้ย หนึ่ง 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 โอ้ย สิบเอ็ด หล่นหายไปไหนตัวนึงเนี่ย อ๋อ หล่นมานี่ตัวนึง นี่แบ่งมานี่ได้สิบเอ็ดสองตัวเลยนะเนี่ย เฮ้ยสิบเอ็ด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  สิบแปด บ้าบอ ตั้งห้าพัน อะไรเยอะแยะนักหนา สิบเอ็ดเฮ้ยหนึ่งสิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด สิบหกอ่ะ ยี่สิบห้า สิบเอ็ด สิบเจ็ด โอ้ย สิบเอ็ดสิบเอ็ด please please แปดโอ้ยไม่ได้เก้า โอ้ยถ้าได้เก้านะ สิบเอ็ด สิบสามอ่ะ ใบนี้ก็ฟาวอีกแล้วไม่ได้เลยเห็นไหมคะไม่มีเลยสิบเอ็ดไม่มีเก้าไม่มี โอ้ มาดูใบนี้ นี่ใบนี้ได้อะไรหมายเลขอะไรเอ่ยติ๊กตอกติ๊กตอก หมายเลขแปดอ่ะแปด มาลุ้นกัน แปดนะ แปดแปดแปด เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอ่ะเลขหายหายไปไหนเนี่ยเอ้ย เอ้ยเลขหายเลขอยู่ไหน เฮ้ยอ่ะเลขสี่ เลขสี่ อันนี้อ่ะ เฮ้ย อันนี้เลขห้า อันนี้ สิบห้า โอ้ยแปด แปดแปดแปด แปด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  หกอ่ะเฮ้ย แปด แปดแปดแปด แปดเก้าก็ได้สิบสอง แปดเก้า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  สาม แปดเก้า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  สิบสามว้า แปดเก้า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ เจ็ด อะไรอ่ะมันทำไมขาดขาดเกินเกินอย่างเงี้ย แปดเก้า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 สิบเจ็ด โอ้ย อันนี้ก็ไม่มีเลยเลขแปดก็ไม่มีเลขเก้าก็ไม่มี ฟาวไปอีกหนึ่งใบ อันนี้เอ้ยใบสุดท้ายแล้ว ใบสุดท้ายแล้ว วันนี้จะได้ไหมเนี่ย คลิปนี้เราจะได้ตังค์กับเขาไหมเนี่ยหมายเลขอะไรเอ่ยสิบสอง สิบสองนะคะ สิบสองเก้าสิบสองเก้าห้า สิบสองเก้าสิบสองเก้า ยี่สิบมาทำไมเนี่ย สิบสองเก้าสิบสองเก้าเฮ้ยสิบ อ้าวสิบจริงด้วยว้า เฮ้ย สิบสองเก้าสิบสองเก้าสิบสองเก้าสี่ โอ้ย สิบสองเก้าเฮ้ยหนึ่งสองสองแต้มสิบสองสิบสองสิบสองสิบสี่อ่ะ เฮ้ยสิบสองสิบสองสิบสอง สิบสองสิบสองสิบสองหนึ่งมาแล้ว สิบสองสิบสองสิบสองเฮ้ยสิบสอง สิบสองสิบสองสิบสอง เฮ้ยเฮ้ยสิบสองเห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นไหมสิบสองสิบสอง เฮ้ยเฮ้ยคลิปนี้เราก็ยังพอมีหวัง เฮ้ยเฮ้ย ถ้าได้เก้าอีกตัวนะแจ๋วเลยอ่ะโอ้นี่เป็นเจ็ด เจ็ดแปดเก้าพอดีเลยสามช่อง สอง สามเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเหมือนมี number ทุกอันน่ะ เราดูเราดูจำนวนเงินกันดีกว่า เนาะอันที่ห้าหมายเลขห้าเนี่ยนะจำนวนเงินเท่าไหร่ เฮ้ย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  หมายเลขห้าได้สองร้อย ยี่สิบอ่ะ ยี่สิบได้ห้า ห้าดอลลาร์สิบ สิบได้สิบดอลลาร์ สี่ได้ยี่สิบ สิบสี่ อุ้ยสิบสี่ได้พันเลยเหรอ เฮ้ยแล้วสิบสองเราจะได้เท่าไหร่เนี่ย สิบเจ็ดเฮ้ยทำไมศูนย์มันเยอะจังวะ สิบเจ็ดได้หนึ่งร้อย สองได้ยี่สิบห้า สามได้ห้าพันอุ้ย เฮ้ยแล้วสิบสองเราจะได้เท่าไหร่เนี่ย เอามาลุ้นกันลุ้นกัน เออหวังว่าจะไม่ใช่ ticket อีกนะขอสัก หนึ่งร้อยให้หนึ่งร้อยมีแล้วว่า ห้าร้อยหรือห้าร้อยไม่มี ขอห้าร้อยห้าร้อย ที ticket มาอีกแล้วค่ะ โอ้ย ได้ ticket อีกแล้วอ่ะดูดิ เนี่ยสิบสองได้ ticket Ticket ก็คือได้จำนวนเงินคือหนึ่งดอลลาร์หรือว่าเราจะเอาลอตเตอรี่ราคาหนึ่งดอลลาร์ก็ได้นะคะ อ่ะ ขูดบาร์โค้ดก่อน เอาบาร์โค้ดกับ number ก่อนไปสแกน อย่างที่เคยบอกเนาะ จริงๆเราขูดแต่บาร์โค้ดไปสแกนเลยก็ได้ เราก็จะรู้เลยว่าเราได้รางวัลหรือเปล่า แต่มันไม่สนุกเนาะ บางคนอ่ะ เห็นบางคนที่ร้านอ่ะเขาขูดแต่บาร์โค้ดอย่างเดียวเลย ทิ้งเต็มไปหมดเลย คือเขาคงขี้เกียจมานั่งขูดมานั่งลุ้น นี่สรุปคลิปนี้นะคะ เราได้ ticket นะคะ หนึ่งดอลลาร์ เราซื้อไปเท่าไหร่เอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ดอลลาร์ ขาดทุนไปสาม ได้คืนมาหนึ่ง ก็คือรอบนี้ก็ไม่คุ้มเนาะ เอาสนุกแล้วกัน หนึ่งดอลลาร์นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ และช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันว่าจะได้รางวัลเท่าไหร่บ้าง ขอให้ได้มากกว่า ticket ทีเถอะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย See you again บ๊ายบาย.